เนี่ยสตาร์ทแล้ว
พี่สตาร์ทแล้วเหรอ
รถแคทตอนนี้เต็มถังเท่าไหร่
ให้พ่อเติมให้อ่ะพี่ไข่
เหี้ยจริงๆสรุปผมมาพัทยาห้าสิบบาท หมดว่ะ ขอต้อนรับสู่รายการช่อง huakhai hunk นะครับวันนี้เรามีแขกพิเศษเป็นแคทยาพาเพลินนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ยผมจะพาแคทนะครับไปพัทยาเพื่อไปเล่นเวทไกลไหมอยู่กรุงเทพเลียบด่วนแต่เสือกไปเล่นเวทที่พัทยานะครับไม่ใช่อะไรนะครับวันนี้เราจะพาแคทมารีวิว เจ้า MINI Electric ตัวนี้นะครับที่เป็นรถไฟฟ้าเพราะตอนนี้เนี่ยน้ำมันแม่งเป็นไง
แห่งสัตว์
แพงเพราะใคร น้ำมันมันแพงนะครับก็เลยซื้อรถไฟฟ้ามากันนะครับแล้วเรามาดูว่าเจ้ารถไฟฟ้าตัวนี้เนี่ยไปพัทยาเนี่ยมันจะวิ่งได้ไกลไหมแล้วแบบว่ามันจะเป็นยังไงเราเริ่มสตาร์ทจากเลียบด่วนแล้วเดี๋ยวไปพัทยากันนะครับตามไปดูกันเลยนี่เดี๋ยวพี่จะสตาร์ทให้ดูแล้วนะ เนี่ยสตาร์ทแล้ว
พี่สตาร์ทแล้วเหรอ
เอออันนี้จริงๆสตาร์ทแล้ว
โอ้
มันจะวิ่งได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบโลแบบบวกๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่า ตรงแท่นชาร์จหรือสถานีชาร์จเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีแอปว่ามันจะเยอะหรือเปล่ามันจะสะดวกหรือเปล่า นี่แคทดูเดี๋ยวพี่ออกตัวให้ดูแล้วนะ
จัดไป
นี่ เงียบปะ
เชี่ยแม่ง ดีว่ะ
แล้วเดี๋ยวแคทดูนะ คือรถไฟฟ้ามันไม่มีรอบเหมือนรถยนต์เดี๋ยวพี่เหยียบให้ดูมันจะพุ่งเหี้ยๆเลยเนี่ยเห็นปะเห็นปะแม่งพุ่งแบบเออมันพุดเลย
อ่ามันไม่แบบอื้อก่อน
แต่แต่ถ้าเกิดว่าอัดยาวๆอ่ะสู้พวกรถที่เขาแต่งไม่ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่สี่แยกแล้วออกตัว
อ๋อ อ่า
King of สี่แยกเลย <laughs> รถแคทตอนนี้เต็มถังเท่าไหร่
<laughs> ไม่ได้เติมเองมานานแล้ว
ประมาณประมาณ
ให้ให้พ่อเติมให้อ่ะพี่ไข่
เหี้ยจริงๆ ไปลุย ตอนนี้เราใกล้ถึงแล้วนะครับก็ แบตอ่ะมันเหลือประมาณอีกสักสี่สิบโล แล้วทีเนี้ยการใช้รถไฟฟ้าครับผมบอกเลยว่ามันจะมีแอปแบบนี้ นี่คือจริงๆมีหลายแอปเลยมีหลายสถานีเลยแต่อันเนี้ยมันง่ายสุด เนี่ยเราก็จะ search นะครับว่าที่ที่ใกล้สุดอ่ะอยู่ที่ไหน ใกล้สุดกี่โลคะ
ใกล้สุดสิบโล
เนี่ยครับสิบโลเราก็จะไปที่นี่กันอยู่ที่ไหนเอ่ย
สยามคันทรีคลับพัทยา
อ่าแล้วมีแบบในห้างอะไรอย่างงี้ไหม
อินเด็กซ์ลิฟวิ่งมอลล์
อ่า ก็เพราะว่าเราอ่ะตอนที่ชาร์จอ่ะมันต้องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงถึงสี่สิบห้านาทีหรือชั่วโมงเงี้ยเราก็จะแวะกินข้าวไปด้วยเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ถึงแล้วนะครับพัทยาแบตเหลือๆเลยแบตเหลืออีกประมาณสักสามสิบโล ซึ่งเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปอีกประมาณห้านาทีก็เจอที่ชาร์จแล้วนะครับคือพัทยาผมมาทีนึงแล้วคราวที่แล้วอ่ะที่ชาร์จเต็มไปหมดเลยตามโรงแรมอะไรดีๆมีหมดเลยใช่
โรงแรมดีๆอ่ะ คือหัวจ่ายมันอยู่ตรงนี้นะคะ ของเราอะค่ะมินิก็จะเป็น Type สอง นี่ครับพอดึงปุ๊บ แต่ว่าถ้าจะชาร์จได้มันต้องล็อกรถก่อน เราก็มา สแกนตรงนี้ มันจะกระพริบ เออค่ะ มันก็จะบอกว่า เดี๋ยวพอใกล้ๆเต็มเขาจะกระเด้งขึ้นมาบอกว่าเอ้ยใกล้เต็มแล้วนะรีบเอาออกไม่งั้นมันจะมีเสียชาร์จเพิ่ม
ก็ชาร์จมาชั่วโมงแล้วนะครับก็มันเกือบเต็มแหละแต่ไม่เต็มหรอก แต่เราแค่แบบวิ่งในพัทยา วันสองวันอย่างเงี้ยสบายนะเพราะในตัวเมืองมันก็ไม่เท่าไหร่ เนี่ยแต่พอนี้ก็เสร็จแล้ว เราก็เอาไปเสียบไว้ที่เดิม สะดวกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าแบตเท่าไหร่ แต่จริงๆอะแบต แบตมันโชว์ในในโทรศัพท์แหละแต่เดี๋ยวผมมาสตาร์ทให้ดูว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่นะครับจากเมื่อกี้เกือบหมดถังนะชาร์จมาชั่วโมงหนึ่งสตาร์ทแล้วนะครับ อ่า วิ่งได้ร้อยโล ชาร์จมาชั่วโมงหนึ่ง อ่า ห้าสิบบาทนะครับสรุปผมมาพัทยาห้าสิบบาท แจ๋วไหม ถ้าเทียบกับอ่า หลายคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันไม่ค่อยสะดวกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมมองว่า ถ้าประหยัดกับตังไปเป็นพันอ่ะผมว่ามันคุ้มนะเพราะว่าตอนที่เราไปชาร์จ เราก็ไปกินข้าวกินอะไรเงี้ยเราไม่ได้รีบอะไรเงี้ยคือจริงๆแล้วการใช้รถไฟฟ้าเนี่ย มันดูเหมือนไม่ค่อยสะดวกแล้วก็เสียเวลานะแต่ผมมองว่าถ้าเราแบบวางแผนดีๆหน่อยมัน save เงินในกระเป๋าไปได้เยอะมากนะครับ เพราะที่ชาร์จมันเยอะจริงๆเยอะมากๆ ถึงแล้วนะครับ The Pattaya Glamper นะครับสำหรับแคทเป็นยังไงบ้างกับการที่นั่งรถไฟฟ้าแล้วมาพัทยา
ไม่อื้อเลยค่ะ
ไม่อื้อคือ
ก็คือปกติอะเวลาขับรถแบบน้ำมันอะไรเงี้ยมันจะมีแบบช่วงชาร์จใช่ไหมเหมือนรอบอะไรเงี้ยแบบอื้ออะไรเงี้ยอันนี้แบบว่าเฮ้ยมันดีมากตอนแวะแบบจอดชาร์จอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีคนถามด้วยว่าแบบเอ้ยข้อมูลมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือ
อืม อ่า อ่า
ก๊อปที่พี่
คือคนคือคนอ่ะเขายังมีความกลัวอยู่ว่ารถไฟฟ้ามันต้องชาร์จ หรือว่ามันเฮ้ยที่ชาร์จมันจะเยอะหรือเปล่า หรือว่าการขับมันจะต่างจากรถน้ำมันไหมเพราะว่ามันเป็นสิ่งใหม่ที่มันเพิ่งเข้ามา แต่วันเนี้ยแคทนั่งแล้วแคทก็รู้สึกว่ามันมันไม่ต่าง แล้วมันก็
ใช่
โอเค ก็ที่นี่นะครับเรามาถึงแล้วที่ The Pattaya Glamper ก็เดี๋ยวนี่สายรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ตัวจริงเขารีวิวว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนผมก็ตลกโปกฮาไปได้เท่านี้แหละ <laughs> อ่ะไปเชิญพบกับน้องแคทนะครับไปอ๋อเราต้องทำแบบคนละถึงแล้วห้องพักมันมีแบบไหนบ้างครับ
ของเราจะมีทั้งหมด แปด เต็นท์นะคะเรา
ครับ
จะมีเต็นท์เล็กสำหรับ สอง ท่านเป็นเต็นท์ธรรมดานะคะ แล้วก็จะมีเต็นท์แบบมีศาลาด้วย
อืมครับ
แล้วก็จะเป็นอ่างสี่เหลี่ยมอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะมีพื้นที่ส่วนตัวเยอะนิดนึงแล้วก็
ครับ อืม
อีก สอง เต็นท์ก็จะเป็นเต็นท์ใหญ่สำหรับสี่ท่านค่ะ
ครับ คือผมบอกนะครับว่าที่นี่เนี่ย ที่พักเป็นเต็นท์นะครับ ย้ำนะว่าเป็นเต็นท์แต่ทีนี้เนี่ย ผมก็ถามพี่ว่า เอ้าพี่อย่างนี้มันไม่ร้อนเหรอประเทศไทย พี่เขาบอกว่ามีแอร์ค่ะเราก็อ๋อ
มีแอร์
ถ้างั้นโอเคนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ใครที่เป็นสายแคมปิ้งหรือว่าอยากจะมาชิลพักผ่อนในรูปแบบใหม่ ๆ คือไปเต็นท์อะปกติเราไปเต็นท์อะเราเราจำบากถูกไหมพี่ แต่อันเนี้ยเป็นเต็นท์ที่สบายแล้วก็วิวโอเคเลย
มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยค่ะ
อ่าเดี๋ยวมาดูกัน
เดี๋ยวเข้าไปดู
ที่เนี่ยมีขนมให้หยิบกินด้วยนะ มีถึงกี่โมงนะคะพี่คะ บ่ายสามถึงห้าโมงเย็นก็คือเรายังไม่ได้ไปที่พักเลย เราก็จะขโมยขนมแล้ว อืมมีขนมไทย มีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็จริงๆเขามีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมะพร้าวมะพร้าวขูดให้ด้วยนะดูนี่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 มีผลไม้อืมอันนี้ฟรี บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
โหนี่ก็คุ้มแล้ว
สั่งน้ำแข็งได้ถึงสี่ทุ่ม
น้ำแข็งก็สั่งได้
ฟรี
เห็นไหมครับที่นี่เขาจะบอกว่าเป็นมิติใหม่แห่งการนอนเต็นท์ เห็นไหมอุปกรณ์จะเป็นเต็นท์แคมปิ้งหมดเลย นี่ตะเกียง อันนี้ผมจำไม่ได้มันเป็นที่รองเวลาไปเต็นท์นะนะกล่องที่ใส่อุปกรณ์ แต่ด้านในผมบอกเลยว่า Amazing มากคือตอนแรกอ่ะ ผมตามมาจากในโซเชียลนะ แต่พอมาเห็นของจริงแล้วอ่ะสวยมากอ่ะเดี๋ยวแวบๆให้ดูก่อนเนี่ยมาดูมาดูนี่ดูดิ มันเหมือนอีกโลกหนึ่งอ่ะ มันเหมือนแบบ คือตรงเนี้ย อยู่ติดถนนสุขุมวิทเลยนะ หลังโรงพยาบาลกรุงเทพ แต่คุณคิดดูดิ เขาเนรมิตขึ้นมาให้แบบ เขาเนรมิตขึ้นมาให้แบบแจ๋วมากเลย แนะนำเลย The Pattaya Glamping
เปอร์
The Pattaya Glamper แดกไม่หยุดแดกไม่หยุดดูดูดู
เด็กอ้วน
อ่ะลุย
เด็กอ้วน
เอาไปสี่ เนี่ยคุณผู้ชมมันเหมือนอีกโลกหนึ่งเลยอ่ะ อันนี้สระไว้โชว์หรือเล่นได้นะพี่
เล่นได้จริง
เล่นได้จริง
แต่ลูกค้าถามอยู่ว่าเล่นได้จริงไหม
ผมแซวผมแซว
อันนี้จะเป็นเต็นท์เล็กธรรมดา
ครับ
ตัวนั้นจะเป็นเต็นท์แบบมีศาลาส่วนตัว
อ๋อ ครับ น้องผมอันนี้ครับ โอ้โหห้องใหญ่นะครับสุดยอดไปเลย ส่วนตอนนี้นะครับ ด้วยความที่เราเป็นนักกีฬานะเราก็ส่งสาวๆเขาไว้ที่พักเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะไปซ้อมนะครับซึ่งที่พัทยาเนี่ย ยิมที่ดีแล้วก็อุปกรณ์แบบดีนะครับแล้วก็บรรยากาศแบบการซ้อมเนี่ยที่เหมาะกับนักกีฬานั่นก็คือ Muscle Factory นะครับสาขาพัทยา นี่เป็นครั้งแรกเลยที่ผมมา Muscle Factory ที่พัทยาครั้งแรกนะครับเดี๋ยวไปดูว่าบรรยากาศจะต่างกับสาขาที่สุขุมวิทไหมนะครับตอนนี้นะครับเข้ามาที่ Muscle Factory พัทยาแล้วบรรยากาศเหมือนที่สุขุมวิทเลย แต่ในนี้เนี่ยจะมีฝรั่งค่อนข้างเยอะ ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ผมจะมาซ้อมอกกับไหล่นะครับอุปกรณ์ เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นเล่นง่ายมาก เดี๋ยวจะซ้อมให้ดูคร่าวๆนะครับ หมดว่ะ ก็ตอนเช้านะครับก็จะมีเบรคฟาสต์มีอะไรมั่งจ๊ะพี่
จะมีเป็นอ่าทะเลแล้วก็ปลาแล้วก็ไก่ค่ะ
ข้าวต้มเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีข้าว
ค่ะ
ส่วนไข่นี่ก็สั่งได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะจะแบบแบบสุกหรือว่าไม่สุกก็ได้ค่ะ
อ๋อ ขนมปังนะครับ
และคุกกี้ครีม
นี่ ผลไม้แล้วก็ บุหมี่หมูปิ้งด้วย ไส้กรอกไข่ ก็นี่นะครับ breakfast ของผมก็จะ clean นิดนึงคือไข่อ่ะผมจะสั่งให้เขาทำ แบบแยกเพราะว่าที่เขาทอดที่เป็นไข่ดาวน้ำมันมันเยอะนะครับก็ทำเป็นไข่คนแบบเนี้ยแล้วก็สลัดข้าวนะครับ มื้อเช้าเนี่ยอันนี้แคลอรี่ต่ำมากนะครับ ก็ breakfast ถือว่าโอเคนะถ้าแบบว่า ในที่พักที่แบบว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับก็ บรรยากาศดี ที่นี่เนี่ยผมชอบมากเลยคือนอนเต็นท์เนี่ยแล้วก็ แอร์เย็นนะครับ แล้วก็แปลกใหม่ดีเพราะว่ามันเป็นแบบแคมปิ้งอ่ะ ที่นี่เนี่ยผมบอกเลยว่า ถ่ายรูปสวยนะครับแล้วก็แต่ตอนที่ผมมาฝนมันตกแต่ตอนนี้แดดเริ่มมาแล้ว เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศการถ่ายรูปลงโซเชียลให้ดูนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ขอไปกินข้าวก่อน พักเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับที่ The Pattaya Glamper นะครับก็เป็นสถานที่ที่ชิคมากนะครับที่อยู่ผมใช้คำว่าใจกลางพัทยาเลยหลังโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับโดยที่ขับรถ MINI Electric ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับก็สรุปนะครับเมื่อเช้าผมก็ไปชาร์จมาแล้วสรุปไปกลับเนี่ยพัทยานะครับร้อยบาท ร้อยบาทนะครับส่วนที่นี่เนี่ยใครที่จะมาพักนะครับก็เดี๋ยวผมใส่ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับบอกเลยว่าดีแล้วก็เหมาะสำหรับการมาพักผ่อนจะไปชายหาดพัทยาหรือไปที่ไหนในพัทยาใกล้มากนะครับก็วันนี้ขอบพระคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามช่องผมนะครับใครที่อยากสนับสนุนก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้หน่อยนะครับส่วนใครที่อยาก train ออนไลน์หรือ train ส่วนบุคคลนะครับหรืออุดหนุนสินค้าของผมมาวิตามินเนยถั่วหรือว่าไลท์เค้กนะครับหรือเสื้อสามารถติดต่อได้ช่องทางเดียวเลยนะครับ ไลน์ แอท อโลฮา บี เค เค นี้นะครับใส่ไว้ให้นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ